หลายคนถามมาว่า มื้อใดตลาดนัดบ้านเจ้าว่าซั่น ก็เลยว่ามีวันนั้น วันคานกับวันประหัสว่ะ พอดีมี FC เพิ่นว่าไปถ่ายน้องอันขายข้าวจี่แน่เด้อว่ะ ฝากถามแน่ว่าซั่น
ได้ขายดีแท้
บ่เพิ่นฝากถามว่ามีแฟนเด้อบ่เพิ่นว่า ยังบ่
มันพร้อมกันเต้
โดย มีคนเพิ่นถามมาเพิ่นว่าฝากถามแน่มีแฟนเด้อบ่เพิ่นว่า
ตัวได้สามก่อน
ทางน้องเพิ่นว่ายังบ่มีเด้อพี่น้องเด้อยังโสดเพิ่นว่า เพิ่นก็เป็นสาวซิโน่นี่แหละ ข้าวจี่ใส่นมเด้อล่ะเด้อให้เอื้อยเด้อ ได้5-6 แสนถือว่าหลาย แม่นทั้งทุนทั้งกำไรอยู่ประมาณ500,000ละว่าก็เนาะหากแต่ว่าก็ถือว่าหลายสำหรับบ้านเฮาและทุกคนเลย เพราะว่ามันก็บ่ได้ว่าขายแพงเนาะก้อน5,000 กีบเนาะ บ่มีคนถามมาว่าน้องเพิ่นขายบ่ว่าสิใส่หยังแบบทุกอย่างสิไล่กำไรอยู่บ่เพิ่นว่าสินะ
ใส่ลาย
นี่พี่น้องเอ้ยเปิดภาพมากะอยู่ในที่ตลาดคือเก่าเด้อทุกคนเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ยามให้ยามนายามเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำทุกคนเลย ก็บ่ได้ค่อยออกไปข้างนอกมานี่ก็สิถ่ายน้ำบ้านเฮานี่แหละให้ทางพ่อแม่พี่น้อง FC ได้เบิ่งเนาะตลาดนัด บ้านนอกบ้านนาพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็คนหลายเด้อ นะทุกคนเนาะบ่ว่าแต่มื้อนี้ทุกคนเลย มื้อใดก็หลายเนาะ เพราะว่ามันเป็นบ้านใหญ่หั้นนะ โอ้โห นี่ อันนี้ก็นั่ง เกี่ยวแตงอยู่ทางนั้น <laughs> สบายดีโดยแต่คือเงียบแท้ บ่ ว่าใช่ว่าปกติเนี่ยยามมันเกี่ยวข้าวแล้วยังสิได้ขายดีเนาะ หรือว่าเกี่ยวข้าวแล้วเขาหาเก็บอันแมงบอกแมงมันบ่ สิหมูสามห้า ปาโต แต่เก่าน้องวีนาก็ว่าจิตขายจนบ่ได้อยู่เนาะ อันนี้ถือว่ายังแบบ หล่นๆที่หนึ่งแม่นบ่ลูกค้ากะ เนาะ หล่นที่หนึ่งทุกคนเลย อ่ะเป็นยังสู้ๆ สู้ๆ ฮะ บ่ต้องท้อสู้ต่อไป คนเฮาบ่ต้องถอยดังเดินหน้าอย่างเดียว เนาะทุกคนเลย <coughs> เดี๋ยวไปหาเลาะเบิ่งกันเลยซะเด้อ เดี๋ยวฝากแน่ๆนี่ฮะ เออบ่ขายก็ย่าจักหน่อยย่านบ่มีผู้ซื้อมา5,000แพงโพด <laughs> เออ เอาพี่น้องเอ้ย ไปเลาะก่อนทุกคน นี่ลูกค้าเราก็มานำเรื่อยอยู่ทุกคนเนาะโดนๆที่ นะสู้ๆเนาะเป็นกำลังใจให้ทั้งวาจิตน้องมีนามาสั่นทุกคนเลย เอ้อันนี้ก็ ย่างเลาะเบิ่งกัน อ้าวเครื่องมาหน่อยกว่าเก่าแท้มื้อนี้ สบายดี ก็
เอาหน่อยเอาหน่อยมื้อนี้นะเอาหน่อย
ขายตามงบ งบเริ่มหน่อยเลย
ต้นทุนหน่อยมื้อนี้
อ๋อคือว่าขายดียิ่งว่าต้นทุนหน่อย
โย
เออ
ขายอาทิตย์หนึ่งสองมื้อบัดซื้อกินรถตั้งเลยมื้อ
<laughs> ทิศขายเทื่อนึงโดนฮอดบ่ได้อันกินสองมื้อก็ฮอดบ่จุบบ่
สองมื้อเขามาจุเกี่ยวข้าวแป๊บเดียวเบ่ล่ะ
เออ จกเงินน้ำทงอีกซื้อกินกันติ
โอ้ย
<laughs> เออเกี่ยวแล้วแล้วข่าวนะ ยังเออ อ๋อสบายดีเด้อน้องตาเนาะโอ้ยเบิ่งเบิ่ง เอาซาลาเปาไว้ให้เอื้อยไว้ <coughs> เออใครแน่บ่ เออใครแน่เนาะ อุดหนุนกันนี่แหละ อุดหนุนอุดหนุน เอาสี่ก้อนก็ได้ เออใส่ยังนาง
ใส่หมูสับไข่คือเก่า
เออเอาอุดหนุนน้องนุ่งเพิ่นก้อนพี่น้องเลย
ใจน้องหนุ่งบ่ได้นะ
เออ เอา โดย ป้าหมักเดือยพุ่นน่ะ ซื้อหมักเดือยก่อนเด้อ พูดเท่าไรเฮ้ย พูด5,000เออตะ พูด5,000กับ30เกตเอาให้เท่าไหร่
อ่ะพ่อตัวผู้ มา
พูด5,000กับ3พูด10บ่
ใหญ่แน่นางเลย ใจ
ปลายังปลาเค็ง ปลาลูกบ่มีบ่ เท่าไรนี่ เออ นางมีแต่ปลาเค็งเนาะ
ยาได้ยาได้
หญ้าค่าหุ่น เอ้า
สบายดี
สบายดี
ได้ยัง
เราว่า3 มัด 10เราเติมให้จนได้ปัญหา
ซื้อน้ำแม่ใหญ่นี่บ่
เลย
โอ้ขายดีบ่แม่ใหญ่
โอ้ยดีอยู่
ขายดีเราไม่
ผู้ใดกะผู้ใดเคยเห็นกะ
ได้เศร้าตีนเศร้ามือ
ขายถึก
ขายถูกบ่
เกี่ยวข้าวแล้วว่าสไลด์
แถมน้ำบ่
ไป
เกี่ยวอยู่สาบุญเลยหักท่านนั้นแล้ว
ไม่ยังนะเฮ้ย
ยังชื่อส่งบ่นะ โดย ซื้อไปให้ท้าพ่อบ่
ไป
อ๋อ โดยพี่น้องเพิ่นก็ซื้อลงไปเห็ดต้น <laughs> เนาะป้าซาเด้อเลาะเบิ่งก่อนทุกคนเลย <coughs> เฮ้ยมาหาทางน้องขายข้าวจี้ก่อนทุกคนเพิ่นก็ขายผู้เดียวอีกแล้วมื้อนี้เนาะ ทางนั้นซีนหมู
จากคมซื้ออีหยังเลย
จะครบซื้อว่าพี่ข่อยซื้อให้
แต่เจ้าก็ยังได้แต่หมักเดือยกับขนม
นี่ <laughs> แม่ความเจ้าจะสิซื้อหยังเนาะ
ข่อยก็ได้พักถุงนึงข่อยสิเมื่อใส่ป่นปลา
ได้ปลาไม่ใช่นะ
ซื้อเอา
ปลาดุกบ่ ซื้อในตลาดใหญ่พวก
บ่เขาพ่อเขาขายแคมทางนะ
โอ้ ได้หลายดี
ว้าถุงเดียว
กี่ว่าหลายดีนะแบ่งนะสิแล้วแบ่งครึ่ง
บ่หลายได้หน่อยนึง ยังหลายว่าเขาอยู่นะฮะ
ยังประมาณ10กว่าไร่นี่แหละ
คนที่บ่ตุกว่ามื้อนี้นะข่อยคือย่านๆอยู่ได้มื้อนี้นะ
ยังว่าแล้วข่อยนั่น ข่อยย่านฝนแล้วข่อยจังขยอยเกี่ยวที่ละนกละหน่อยนะ
เอาข้าวจี้ใส่นมบ่ นะ
เพราะว่าย่านฝนตก
แม่นแล้วบัดมันตกมันบ่ได้บอกเฮาเนาะข้าวจี้ใส่นมนะ
แม่นแม่น
ทำลงโลด
ห้ำเท่าไรเทื่อเลย
แม่นยามัน
<laughs> ยังหลายที่เจ้ากะ
ยังหลายหากะหน้าข่อยหากวิทย์เขาโดยังเข้ากลางกับเขางัด
อ๋อจ้างอ่ะบ่
ตัดเอา
ตัดเอาโอ้แม่นแม่น
จ้างอยู่แต่มันก็ช่วงนี้มันหาคนยากสไลด์
เอาอัน แม่นเพราะว่าไผกันหน้าไผน้ำมันเนาะ
แม่น
อย่างไผก็ได้น้ำฝนนะพี่น้องเอ้ย ได้น้ำฟ้าน้ำฝน ได้ไม่ได้ซื้อข้าวจี้ได้นี่ว่าจักได้ซื้อยังหลายอยู่ได้มื้อนี้ไปซื้อข้าวจี้กันได้อซะเด้อ สบายดี โอ้ มาผู้เดียวคือเก้ามื้อนี้ โอ้ยดูตูนเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> วิธีหาเงิน มื้อนี้นมยังได้มื้อนี้เนาะ เออ
เอาแปด ก่อน มันไป5,000
มาพี่มา บ่ได้จังมาเอาไปบ่เบิดง่ายดอกนะยังน่ะ
ว่าบ่ได้ได้มื้อได้ญาติกันเนาะอีหล่ะ ว่าบ่เบิดมื้อนั้นดอกยังญาติกัน ผู้บ่ได้ก็ตัวสิให้ เอ้า มื้อก่อนนั่นไหน ไผก็ญาติกัน
เขาไปเขาโรงเรียนบ่มันคือเป็นเด็กหน่อยมา
เขาอยู่ยังนะมา
ยังเศร้าโพดเนาะ
ช่วยแล้วไป
เอาหอบแตงอยู่ อ้าวอันนี้ของข่อย นี่ให้ปะเตนะ เอามาอันนี้แหละปะเตตัวนี้
อาจจะใส่นมให้นะ
เอาให้กันนะมะ
เจ้ามือผู้สาวปะเต
เก้านี่เออ
เอาบ่ใส่บ่สั่น
เฮ้ยหลายคนได้ถามมานะ
บ่ใส่พริกจักอันเด้อ
สิเอาปะเตบ่สั่น
หลายคนถามมาว่า มื้อใดตลาดนัดบ้านเจ้าว่าซั่น ว่าก็เลยว่ามีวันนั้นวันคานกับวันประหัสว่ะ พอดีมี FC เพิ่นว่าไปถ่ายน้องอันขายข้าวจี่ในเด้อว่ะ ฝากถามแน่ว่าซั่น
ไม่ได้ขายดีแท้
บ่เพิ่นฝากถามว่ามีแฟนเด้อบ่เพิ่นว่า ยังบ่เอาหันเด้ทุกคนเลย
พี่บ่มีแฟนนี่
แม่นบ่
มีแต่ลูก
พ่อก็มีแฟน แล้วบ่มีแฟนก็มีลูก
บ่ใส่นะของข่อยนะ
เอาปะเตให้ในก้อนหนึ่งใส่นมสองก้อน
อยู่ที่เชื่อถามปตีก็จังเมื่อ
อ๋อวันนี้มาขายซอยลูกสาว
แม่แหละ
อ๋อผู้ลูกสาวมาผู้เดียวเนาะเฮ็ดบ่ทันทุกคนเลย
ตลาดนัดบ้านนั่นแล้วก็แยกกันไป
เพื่อเพิ่นไปยังค่ำ
แบ่งกันไปแต่วันนี้เนาะเมื่อนประหัดน่ะมามกันบ่ล่ะ
โดย
มันพร้อมกันเต้
เป็นกับมาผู้เดียว
โดย มีคนเพิ่นถามมาเพิ่นว่าฝากถามแน่มีแฟนน่ะบ่เพิ่นว่า
ตัวได้สามก่อนนะ
24
ทางน้องเพิ่นว่ายังบ่มีเด้อพี่น้องเด้อยังโสดเพิ่นว่า เพิ่นก็เป็นสาวซิโน่นี่แหละ
เพชรก้อนหนึ่งเพชรก้อนหนึ่งนะ
ข้าวจี่ใส่นมเด้อล่ะเด้อให้เอื้อยเด้อ
ใช่ให้ไปให้หลานกันบ่
ออกวิดีโอจะได้มัน
มัดในปากมัน
หืม
มัดในปาก
เอา
มัดปากมันใน
ข้าวจี่ใส่นมให้เอื้อยสี่ก้อนล่ะ โดย
เข้าไปยังนี่ โอ้ยอันเมื่อยบักหน่อยนี่เด้
เออไม่ตู้รถหาบ่
เออ เขาหันเขานี่จะได้หมดตะปูตำตะปูผู้แห้ง แตกหัวเพเลยลูกเอ้ย เอาให้
มื้อนี้เอามาหลายกว่าเก่าบ่มื้อนี้ล่ะ
สามก้อนนี่ มาใหม่ไปเด้อสิหลังเด้อนี่
เพราะว่ามื้อนั้นเห็นคนญาติกันเด้เนาะ น้องเพิ่นก็เลยเอามาหลายเป็นพิเศษมื้อนี้
โอ้ยเอากระมังหม้อลาย
ผมพอได้ใส่นมนี่ ยัง
เปิ้นใส่ถุงไว้ค่ะ อันจะเอาปะเตจะก่อนก็เอาก้อนหนึ่งกับไข่นมสองก้อน แน่ๆ
มาพ่อ
ของไผ อย่าเฮ็ดของเพิ่นเจ้าสิเอาใส่นมบ่
ของเฮา
เจ้าสิเอาใส่นมบ่หรอปะเต้ จะหากันลงมา เอาใส่นม โอ้เอาใส่นมก็บ่เอาปะเต้จ้ะบ่เอาเอาซอก่อน บ่เอาก้นเอาสองก้อนนั้น
จะใช้นมนะใช่เห็นไหม
ข้าวจี้ปะเตมีข้าวจี้ปะเตมีข้าวจี้ใส่นมทุกคนเลยเนาะ
จะเอาปะเต้บ่
ขายดีดีแล้วกะ มื้อนี้เราเอาพ่อแล้วมาซอยมื้อนี้ทุกคน
แล้วยันเป็นลมติ
แม่นมื้อนั้นเราขายผู้เดียวแล้วรถ นมก็หมดมื้อน่ะเนาะรถ บ่มีเวลาไปซื้อทุกคนเลย สาวไลก็เลยอาสาไปซื้อให้น้องเพิ่น มื้อนี้น้องเพิ่นเตรียมมาพร้อมมื้อนี้ ยังครบสุดมื้อนี้
เอาใส่นมให้ตัวเองใส่นมเอาใส่นม
มื้อหนึงนี่ขายได้เท่าไหร่นางกับไรมันล่ะ
ก็
ฮะ
เราได้สินุ่ม
เออ
4-5 แสนเนี่ยแหละ
เออ
ได้นี่เอา บ่มาเพิ่นเบิด
ทั้งทุนทั้งกำไรเนาะ เอ้ยพี่น้องเพราะว่าข้าวจี้เราก็บ่ได้แพงเลยทุกคนเนาะก้อน5,000กับ8,000ทั้งทุนทั้งกำไรก็ประมาณ4-5แสน
ไม่ของข่อยได้นะบ่
เออเพราะว่าหาเงินตามบ้านนอกหาไร่ซ้ำนี่ก็ถือว่าหลายเติบเลยทุกคนเลยเนาะ
ยัง
ได้5-6แสนถือว่าหลาย
มาหน่อยก็ได้หน่อยเอามาหลายก็ได้หลาย
แม่นทั้งทุนทั้งกำไรอยู่ประมาณ500,000ละว่าก็เนาะหากแต่ว่าก็ถือว่าหลายสำหรับบ้านเฮาและทุกคนเลย เพราะว่ามันก็บ่ได้ว่าขายแพงเนาะก้อน5,000กีบเนาะ เออ บ่มีคนถามมาว่าน้องเพิ่นขายบ่ว่าสิใส่หยังแบบทุกอย่างสิไล่กำไรอยู่บ่เพิ่นว่าสินะ
กูใส่ลายซะที่บอก
เออแม่น
เออบ่ได้การโอ้ก็บ่ใส่ลายลูกค้าก็บ่หุ่ม
ใส่
10 ลำเช้าอีกแล้ว
ได้
เออแม่น มาใส่น้อยบัดลูกค้าบัดสิบ่มีเนาะ เออเอาใจลูกค้าเด้อเด้อ
มันแซ่บแล้วเขาจังซื้อก็บ่แซ่บ
อืม บ่มาแต่เทื่อเบิดได้ของเรานะ
เดียวเลยติ
อืม พู้นเด้
แซ่บมากบ่ได้หุ่มใจหุ่มใจ
สิเบิดถุงหนึงได้พู้ เด้
เฮ้ยของติงมาแต่หึงนี่เมื่อยเด้ นี่น่ะเอ้า
อืม แล้วก็ได้กำไรบ่หลายทุกคนเนาะหาแบบเลี้ยงชีพ ทั้งทุนทั้งกำไรอยู่ประมาณ4-5 แสนว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าก้อนละข้าวจี่สนม5,000ข้าวจี่ปาเตก้อน8,000ว่าซั่นพี่น้องเลย หากแต่เราก็เอามาเพิ่มนะ เอามาเพิ่มแบบว่า
นี่เอาใส่นมบ่
ให้มันเหลือคนนะว่าซั่น
เอาใส่นมบ่ลูก
เพราะว่ารุ่นก่อนนั้นเรา บ่พอกัน ญาติกันอึกกระทึกมื้อน่ะ มาขายซิบ่ได้เฮ็ดนาบ่ล่ะ
เห็ด
เฮ็ดคือกัน ปลาตัวทั้งเฮ็ดนาทั้งขายเครื่องเก่งใช่ปะ
ว่านี่กับมื้อนี้บ่ไอ
อาจจะเอาเพชร
หักขี้มูกก็ยังย่อยอยู่แต่ไข่จนไข่
เบิ่งแล้วใส่
เมื่อจะขายเครื่องแล้วก็ไปเกี่ยวข้าว
อืม
ไปเลี้ยงกล้วยนะ วิ่งเลย ไป
มี FC เพิ่นถามว่าชื่อหยังซะล่ะ
หละ
สาวลา อ๋อสมชื่ออยู่ได้ทุกคน
หละน้อย
เออสาวลาน้อย
โอ้ให้ใส่ถุงไง
อืม
แล้วไปได้ลาหนึ่ง
เจ็บเลนเขาป่าอ้อยแม็กไล่เอา
เบิ่งเราขายกับเพิ่นได้ทุกคนได้แบบปั๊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 บเนาะโอ้ เบิ่งเราเฮ็ดไวเลย
เพิ่นเฮ็ดให้อยู่ดอก
อืม
นะ
ว่าง่ายๆก็คือเราเคยเฮ็ดเนาะทุกคนเนาะ
เพิ่นก็เฮ็ดให้แม่ตู้สองอัน
เคยเฮ็ดแหละมันโดดคล่องมือคล่องหยังเราเฮ็ดไวแล้วปั๊บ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  ก็คือให้สาวไลเฮ็ดนี่ ย่างยายเบิดนำค่ะ <laughs> เอาเฮ็ดได้ซะเนาะเฮาเฮ็ดบ่คล่องมือเลยเนาะเหียสะทรายได้นี่
ใส่นม
อืม อืมอืมอืม สาวไลก็ได้ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งแล้วทุกคนเลยเนาะน่ะเบิ่งน้องเพิ่นขายก็เป็นตาม่วนเลย การทำมาหากิน
คนเดียวบ่
ใช้ยังบ่ได้บ่อันใช้นมนะ
คนเดียวที่
อ๋อเจ้าของสั่งไปแล้วเขาลืมได้
เอาปะเตก้อนหนึง
อืม เนาะ
กับนมก้อนหนึง
อาจจะก้อนก็แม่สี่บ่
สี่ก้อนบ่ เด้นมเราเตรียมพร้อมมื้อนี้ทุกคน เนาะ ไปซะให้น้องเพิ่นขายเครื่องก่อนเนาะสิถ่ายให้เบิ่งสิประมาณนี้แหละ เนาะไปกันแล้วล่ะเด้อขอบใจหลายๆเดี๋ยวมีคนอันสนใจแล้วสิมาถามอีกทีหนึง มีคนสนใจหลายเด้อล่ะ ว่าทุกคนเลยเนาะ เฮาก็สิได้ออกมาทางเก่าพี้แหละ เพราะว่ามันมีทางออกเส้นเดียวหั้นนะทุกคนเลย
60 ได้สองคน
ได้ยัง ยังปิ้งอยู่
เออ
ยังปิ้งอยู่
เนาะ
เอาปิ้งไก่
ปิ้งไก่ ปิ้งไก่จักปิ้ง
สองปิ้งสุกแล้ว
5,000 สุกแล้ว สองปิ้ง 10
เออ แนวแล้วนะ สองปิ้งห้าบ่ได้บ่
ติดไว้ 5,000 ได้อยู่จ้ะ
ติดไว้ 5,000 ได้อยู่
2,000 สองอันบ่ อันเดียว สองคน 18
และว้าว บ่จุบ่เป็นตาอยากเอาก็เสียงนี่บ่วะ
เอ้ย ปิ้งนี่ลุง
เรามาแล้วสิ เอาใส่ถุงไว้อยู่
สุกบ่ตัวนี้ ยังบ่ ตัวได้สุกจ้ะ ยังเบิดบ่
ยังบ่แห้ง
ยังบ่แห้งคักติ
แค่นะ เอาในแม่ไปเถอะ แม่เอ้ย กล้วยทอดบ่ได้
ใส่ได้แล้วข่อยนะ
กล้วยกูยังบ่ไปคืนแม่มึงเอาเลย
โอ้ย
เงินแล้วกูสิให้มึง
เจอเยอะว่าอยาก
แก้ตัวใหม่
ได้ยังนางมายังลูก โอ้ จะได้ลูกชิ้น สิไปนำแม่บ่ สิไปนำแม่บ่ โอ้ ยังอะแหละ หลานมาเกี่ยวซอยเห็นปะ ไปเกี่ยวซอยป้าเด้อ จะได้แล้วเขาอะจ้ะ หลาน ลุยอ้อย
สาม
นี่ว่าน้องอิงบ่
เออ น้องอิง ให้มาแล้วแม่ปีกไก่ข่อยน่ะ เอาแล้ว จ่ายเงินเลย ฮุบไปเฉยเนาะ ตานี่
เพื่อเพิ่ม
โอ้ย เจ้านี่เนาะ
คุยต่อเพื่อเพิ่ม
<laughs> เอาไปใช้ บ๊ายบาย บาย โดย โอเค ป้าสาวพ่อแม่พี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็สิประมาณนี้ก่อนเนาะ ไว้พ้อกันคลิปหน้า โดย ถ้าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อทุกคนเลยเนาะ ถ่ายบรรยากาศเนาะ โดย ป้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคนเนาะ